ครับ อันนี้ก็ลองมาดูข้อต่อไปกันนะครับ ทีนี้เป็นโจทย์อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ที่เราอาจจะสามารถเจอได้ รูปแบบนี้นะครับ ดูโจทย์เขากำหนดให้อัตราส่วนของทุนเป็น สองจุดห้า เท่าของแรงงาน ตัวนี้มันหมายความว่ายังไง ทุนคืออะไรครับ ก็คือ K ใช่ไหมครับ K เป็น สองจุดห้า เท่าของ อ่า น่าจะไม่ใช่แรงงานเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นรายได้ประชาชาตินะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็น K เท่ากับ สองจุดห้า Y นะครับ การเสื่อมถอยของทุนคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี การเสื่อมถอยของทุนคืออะไรครับ ปกติเราจะรู้แค่ว่ามีเรทของค่าเสื่อมใช่ไหมครับ ก็คือเดลต้า แต่ถ้าเป็นการเสื่อมถอยของทุนตรงนี้จะกลายเป็นเดลต้าคูณกับ K นะครับ คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จี ดี พี ตัวนี้คือตัว Y นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้มาในตรงนี้คืออะไรครับ เดลต้า K เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Y ใช่ไหมครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ Y เห็นไหมครับ แล้วก็ค่อยๆแกะว่าโจทย์ให้อะไรเรามา ต่อมาครับ อัตราตอบแทนของทุนคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี คำว่าอัตราตอบแทนของทุนคืออะไร ทุนตรงนี้คือ K ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะหาอัตราตอบแทนของทุนได้ เราก็ต้องดูซิว่าทุนของเราอะที่เรามีทั้งหมด เราไปสามารถไปสร้างเป็นผลผลิตที่สามารถสร้างให้เกิดอัตราตอบแทนได้เป็นจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผลผลิตส่วนเพิ่มของเรา อัตราตอบแทนของทุนของเราก็มาจากผลผลิตส่วนเพิ่มของเราทำยังไงครับ คูณกับ K นี่ครับก็คืออัตราตอบแทนของทุน ซึ่งอัตราตอบแทนของทุนของเรามีเท่ากับค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อีกแล้ว ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสาม คูณกับ จี ดี พี ก็คือ ใช่ไหมครับ Y และมีการเติบโตของเศรษฐกิจคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำว่าการเติบโตของเศรษฐกิจก็คืออะไรครับ แน่นอนครับ ก็คือมีการเติบโตของสองตัวรวมกันก็คือการเติบโตของประชากร แล้วก็การเติบโตของเทคโนโลยีรวมกันนะครับ ได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยากทราบว่าเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ควรทำอย่างไร นี่ เรามาดูกันนะครับ เทคนิคในการทำง่ายๆครับ สิ่งแรกที่เราต้องหา นะครับ เราต้องหาอันนี้ก่อน สังเกตไหมครับ เรามี n มี g แล้วใช่ไหมครับ แต่เรายังไม่มีอะไรครับ เราไม่รู้ว่าราคาเสื่อมมีเรทเป็นเท่าไหร่ step หนึ่งครับ delta K เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง y เอ๊ะ ตัวนี้เรามาทำอะไร เราเอามา นี่ครับ หาค่าเสื่อม นะครับครับ ซึ่งการหาค่าเสื่อมของเราเราก็ทำง่ายๆเลยครับ เรารู้แล้วใช่ไหมว่า delta K เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง y ทีนี้เราจะทำยังไงให้ k กับ y หายไปได้ แน่นอนครับ เราเอาตัวนี้มาครับ อัตราส่วนของทุน เอ๊ะ อัตราส่วนของทุน เอามาทำอะไร เอามาตั้งไว้ก่อน k เท่ากับ สองจุดห้า y ให้ตรงนี้เป็น สมการที่สอง นะครับ เราลองเอาสมการที่หนึ่งตั้ง หารด้วยสมการที่สองนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นยังไงครับ เดลต้า k หาร k เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง y หารด้วยเท่าไหร่ครับ สองจุดห้า y เห็นไหมครับ เราทำยังไงได้ครับ ตรงนี้ ตัดครับ ตรงนี้ตัดได้ไหม ตัดได้เนาะ ตรงนี้เราก็นี่ กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ ตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า สมมุติหามาแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ขั้นตอนแรกหาอัตราค่าเสื่อมออกมาก่อน ก็จะได้อย่างนี้แหละ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ทีนี้ครับ ขั้นตอนที่สอง หาอะไร เราจะรู้ได้ว่าเป็นจุดที่เหมาะสมหรือเปล่า เราดูอย่างนี้ครับ ผลตอบแทน ส่วนเพิ่มของเราเนาะ ลบด้วย ค่าเสื่อมใช่ไหมครับ ก็คือการลงทุนก็เป็นไงครับ ก็ต้องมีค่าเสื่อมตามกาลเวลาใช่ไหมครับ มันเท่ากับตัวนี้หรือการเติบโตของ เศรษฐกิจหรือเปล่านะครับ ก็คือ ผลผลิตที่ได้เท่ากับการเติบโตของเศรษฐกิจหรือเปล่า ถ้าสองตัวนี้มันเท่ากัน ตัวนี้จะเป็นเงื่อนไขของสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ Golden Rule นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าพูดง่ายๆนะครับ เอ็ม พี เค มันคืออะไรครับ มันก็คือตัวนี้เลยครับ มันคือการดิฟ ฟังก์ชันการผลิตเทียบกับ K นะครับ อ่า อันนี้เพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่า ไอ้ตัวเนี้ย มันเท่ากันไหม แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันเท่ากันหรือเปล่า เราต้องทำยังไงก่อนครับ เราต้องหา เอ็ม พี เค ก่อน อืม เพราะฉะนั้นนี่เลย สองจุดหนึ่ง หา เอ็ม พี เค การหา เอ็ม พี เค นะครับ เราจะใช้สมการตัวไหนมาหาเอ่ย นี่ สังเกตไหมครับ เราก็จะมีตัวนี้เนาะ เอ็ม พี เค คูณ K เท่ากับ ศูนย์จุดสาม Y ใช่ไหมครับ อ่า ซึ่งมันมาจากอะไรครับ อัตราตอบแทนของทุนคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพราะฉะนั้น เอ็ม พี เค คูณ K ของเรา เราก็เอาสมการนี้ออกมาก่อน เอ็ม พี เค คูณ K เท่ากับ ศูนย์จุดสาม คูณ Y ให้มันเป็นสมการที่สามนะครับ สังเกตไหมครับ ถ้าเราจะหา เอ็ม พี เค ใช่ไหมครับ เราติดอะไรอยู่ตอนนี้ ติด K กับติด Y ใช่ไหมครับ เห็นไหม มันก็จะมีสมการพระเอกของเราก็คืออัตราส่วนของทุนต่ออะไรครับ ต่อรายได้ประชาชาติตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราเอาตรงนี้มาใช้อีกหนึ่งรอบครับ K เท่ากับอะไรนะ สองจุดห้า คูณ Y ใช่ไหม ให้ตัวนี้เป็นสมการที่สี่ ถ้าเราจะหา K ทำยังไงครับ เอ้ย อ่า หา เอ็ม พี เค ครับ พูดผิด ถ้าจะหา เอ็ม พี เค ทำยังไงเอ่ย เอาสมการที่สามตั้งหารด้วยสมการที่สี่นะครับ เราจะได้ เอ็ม พี เค คูณ K ส่วนด้วย K เท่ากับ ศูนย์จุดสาม Y ส่วนด้วย สองจุดห้า Y นี่ครับ เห็นไหมครับ K ตัด K Y เป็นยังไงด้วยครับ Y ตัด Y เอ็ม พี เค ตอนนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่า เราก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า สมมุติว่ากดเครื่องคิดเลขมาแล้วได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ อืม แล้วก็มาเข้าเงื่อนไขดูซิว่ามันเป็นจุด Golden Rule หรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวขอจัดระเบียบกระดาษแป๊บหนึ่งนะครับ การ การที่เราจะรู้เงื่อนไขว่าเป็นจุด Golden Rule ไหม เราก็มาทำตัวนี้ต่อครับ สองจุดสอง ใช่ไหมครับ อ่า ดูซิว่า เอ็ม พี เค ลบค่าเสื่อมเท่ากับ N บวก G หรือเปล่านะครับ เอ็ม พี เค เราหามาแล้วใช่ไหมครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เดลต้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ที่เราหาไปตะกี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ N กับ G ใช่ไหมครับ เขากำหนดมาให้ว่าเป็นการเติบโตของเศรษฐกิจ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ ซึ่งก็ระวังดีๆนะครับ โจทย์บางรูปแบบเขาก็อาจจะไม่ให้แบบนี้มาตรงๆ แต่อาจจะให้เป็นคำอื่นมา เราก็ต้องจัดการให้ดีๆนะครับ อืม เพราะฉะนั้นเรามาดูเงื่อนไขกันครับ ถ้า เอ็ม พี เค ลบเดลต้ามากกว่า N บวก G ตรงจุดนี้นะครับมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าผลผลิตของเราเป็นยังไงครับ เติบโตมากกว่าเศรษฐกิจถูกต้องไหมครับ ผลผลิตเมื่อหักค่าเสื่อมแล้วเติบโตกว่าเศรษฐกิจแสดงว่าเราควรจะเป็นยังไงครับ ถ้าเราอยากให้เป็นจุดที่เหมาะสมที่สุด เราควรจะทำการ เพิ่ม การออม ซึ่งการเพิ่มการออมนี้มันจะทำอะไรครับ ถ้าในแบบจำลองของโซโล การเพิ่มการออมก็เหมือนเป็นการเพิ่มอะไรครับ อืม นี่ เพิ่มการสะสมทุนนั่นเองเนาะ และในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าสมมติ เอ็ม พี เค ลบเดลต้าน้อยกว่า N บวก G ทำยังไงครับ เราก็เพียงแค่ทำยังไงเอ่ย ลดการออมซะ เพื่ออะไรครับ เพื่อ ลดการ สะสมทุน ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้ครับ เอ็ม พี เค ตรงนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด หนึ่งสอง เดลต้าตรงนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แสดงว่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เหลือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ซึ่งเป็นยังไงครับ มากกว่า n บวก g ถูกต้องไหม แสดงว่าข้อนี้เป็นจุดที่เหมาะสมหรือยังครับ ถ้าเป็นจุดที่เหมาะสมสองตรงนี้ต้องเป็นยังไงกันนะครับ สมการนี้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาต้อง เท่ากัน แต่พอมันไม่เท่ากันต้องเป็นยังไงครับ แสดงว่าเราต้องมาดูซิตรงกับเงื่อนไขนี้หรือเงื่อนไขนี้ ถ้าตรงกับเงื่อนไขนี้เราก็ทำยังไงครับ แล้วก็ทำการเพิ่มการออมซะ นี่แหละครับคือ ตัวอย่างรูปแบบของโจทย์ในอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ครั้งต่อไปเราก็จะเจอในอีกรูปแบบของโจทย์นะครับ ก็คือเป็นรูปแบบของการบรรยายนะครับ สวัสดีครับ